ตอนนี้นะฮะ โอ้โห ดูจากภาพเลยครับ เดินทางมาถึงตอนที่ 4 แล้วนะครับ เข้มข้นมาก ๆสำหรับซีรีส์ Bad Guys ล่าล้างเมืองนะครับ มาถึงตอนที่เฮียเหมครับ หัวหน้ากลุ่มมาเฟีย สั่งให้ยักษ์ฆ่าสกายครับ ส่วนพิทักษ์เนี่ยก็ได้นำทีมหมาบ้าทำภารกิจทลายบอสใหญ่แก๊งค้ามนุษย์นั่นก็คือจันทรานั่นเองครับ
เราจะรวบพวกมันทั้ง3คนพร้อมกัน เพื่อเขย่าทั้งเครือข่าย เรียกปฏิบัติการนี้ว่า Cleaning Day
จะดุเดือดขนาดไหนนะฮะ ติดตามพร้อมกันได้ครับ คืนนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับ ทางช่อง True Asian More ครับ ช่อง 120 หรือ 239 นั่นเองครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ